ช่วงนี้เราสองคนอยากชวนทุกคนนะครับไปร่วมงานถวัลย์ดัชนีนายคนภูเขาผู้สร้างถ้ำแห่งศิลป์ที่สยามพารากอนครับ ดรดอยทิเบตดัชนีร่วมกันกับบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดและศูนย์การค้าสยามพารากอนสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญตอกย้ำความเป็นผู้นำในการรังสรรค์สุดยอดประสบการณ์เหนือระดับร่วมผนึกกำลังพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนนำร่องเปิด Thailand Art and Culture Expo สองพันยี่สิบห้า จัดงานถวัลย์ดัชนีนายคนภูเขาผู้สร้างถ้ำแห่งศิลป์ภายในงานนะครับยังได้มีการเปิดระดมทุนจากการจำหน่ายผลงานศิลปะและของที่ระลึกการกุศลโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากอุทกภัยทั่วไทยครับ
นิทรรศการถวัลย์ดัชนีนายคนภูเขาผู้สร้างถ้ำแห่งศิลป์เป็นการตอกย้ำจุดยืนการเป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาสของสยามพิวัตรและการเป็นผู้นำในทุกมิติรวมถึงด้านศิลปะวัฒนธรรมการสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีและอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญเป็นการสนับสนุนผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่ชัยชนะในสมรภูมิซอฟต์พาวเวอร์ในระดับนานาชาติโดยเป็นครั้งแรกในการเปิดถ้ำแห่งศิลป์ของถวัลย์ดัชนีผู้สร้างบ้านดำอาณาจักรแห่งศิลปะศิลปินในตำนานผู้สร้างสรรค์ปรากฏการณ์ศิลปะจนเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติจัดขึ้นที่สยามพารากอนค่ะตอกย้ำและครอบครองเป็น Retail and Art Center ต่อไปค่ะ
ซึ่งภายในงานมีการรวบรวมผลงานศิลปะระดับ masterpiece บนผืนผ้าใบขนาดใหญ่ของถวัลย์ดัชนีที่ยังไม่เคยจะแสดงที่ไหนมาก่อนและเปิดตัวโครงการพิเศษที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำสร้างสรรค์ร่วมกันกับศิลปินรับเชิญพิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีวันถวัลย์ดัชนียกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นคาถาสุริยคราสจักราวตารกุญแจแห่งจักรวาลโดยศิลปินอรรถพลคำวงศ์ประติมากรรมอาจารย์ถวัลย์ดัชนีโดยศิลปินสหัสวัตรปิติสิริอนันต์แหวนพยัคฆคินทราชชตปับชาติอาชาไนยโดยศิลปินชนะรัตน์วงมาสาแบรนด์ภาคไทยและจะแสดงประติมากรรมระดับชั้นครูของอาจารย์เขียนยิ้มสิริผู้ปั้นรูปอาจารย์ศิลป์พีรศิลป์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วนะครับมีมากกว่า หกสิบ ผลงานด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการเปิดระดมทุนจากการจำหน่ายผลงานศิลปะและของที่ระลึกการกุศลโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั่วไทยที่สำคัญภายในงานยังมีการมอบผลงานศิลปะล้ำค่าที่ได้นำออกจำหน่ายเพื่อจัดซื้อรถพยาบาลเรือกู้ภัยและอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ กับผู้ประสบภัยให้กับทีมกู้ภัยจากจังหวัดเชียงรายอีกด้วย
พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจติดตามกันต่อได้ใน TNN News ข่าวเช้าสุดสัปดาห์